วัสดีครับวันนี้จะมางัดบ้านนะครับ เราจะดูว่าจะหัวร้อนหรือเปล่า
ตำรวจมาแล้วอะ
ตำรวจมา
แล้วกูงัดไปแล้วทอย
แต่ผมเข้าบ้านมาแล้ว
พี่ยังไม่เข้า
ไปแอบก่อนไปแอบก่อน
ไม่ทันแล้วทอยพี่อันนี้อยู่
เข้ามายัง
ยัง
โอ้เจอหมา
ได้ไหม ได้ไหม
เดินเข้าบ้านละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าทอยอย่าเพิ่ง รอเข้าบ้านก่อน
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
โอเคแล้วครับเข้าได้แล้ว ตำรวจมาทอย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่พี่แอบเลย
อันนั้นกูจะลนดีวะมึงจะลนทำไมวะ เฮ้ยมีหมาทอยทำไงอะ
พี่ไม่ต้องสนใจหมาพี่เดินข้ามหมาไปเลย
หมา
แล้วมันไม่กัดเหรอ
ไม่กัดมันไม่กัดมันแค่เห่า
เอาแล้วเจ้าของบ้านมันตื่นมันเห่า
เจ้าของบ้านตื่นพี่ต่อยแม่งให้ตายเลยตีแม่งจนตายอ่ะ
โอเคโอเค
มาดิผมตีเจ้าของบ้านก่อนเลย
แบบไม่โหลดวะ
ฮะ แป๊บนึงพี่ขโมยของอยู่
มาดิ
เนี่ยนอนเนี่ย NPC NPC
ผมตี NPC อยู่เนี่ยตีแม่งให้ตายเลยไม่ใช่ลุกมาต่อยผมไม่ได้
เอาตรงว่าอยู่หน้าบ้านพวกมึงเลยสองคันอาวันคันหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่คันหนึ่ง
ใช่เหรอ
เออ
ตายดิ แล้วก็โดนตีตายอ่ะ
ตอนนี้จอดรอเลยเหรอ
เออ
งั้นพี่ดูให้ผมก่อนนะถ้าไปแล้วบอกผม
ดูท่าแล้วจะไปยาก
ไม้เบสไม้เบสบอล
ก็ไม่รู้ว่าผมก็ตีแม่งอยู่งั้นแหละ
นึงมานี่พี่ใช้สมาธิก่อน
ถ้าอยู่ในบ้านมันตำรวจสามารถเข้าไปจับได้ไหม
ไม่ได้พี่
แล้วถ้าเราไม่ออกจากบ้านนะ
ก็ผมก็รอแม่งจนฝั่งแม่งจะไปอ่ะ
ได้ละ
โอเคผมตีเจ้าของบ้านตายแล้ว
เอางั้นเลยรอยว่ามันจะไปอ่ะ
สวัสดีครับมีอะไรช่วยไหม
ใช่ ผมเคยนั่งรอพักเนี่ยจนกว่าแม่งจะไปอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
มีอะไรช่วยไหมครับ
ไม่มีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
<chuckles>
อันนี้ใครอ่ะตำรวจเข้าบ้านเหรอ
เอาเลยครับเดี๋ยวผมรอ
โอเคครับ ตำรวจเข้ามาในบ้านไอ้เหี้ย
ใช่เหรอพี่ ใช่เหรอ
เออเข้ามาบ้านพี่ หายแล้วไอ้เหี้ยโคตรมึนอ่ะบอกมีอะไรช่วยไหมครับ
ใช่
เข้าได้เหรอวะ
เออมันเข้ามาหาพี่เนี่ยไอ้เหี้ยงงเลย ถึงไหมจะหนีพ้นไหมเนี่ย
เขาบอกพี่ว่าอะไรอ่ะ
แต่เขาบอกเอาเลยครับเดี๋ยวผมรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตำรวจเข้าได้แล้ววะ
ไม่ถ่ายรูปด้วยสัตว์ จังไรแน่
ไม่เป็นไรเลยก็หนีดิวิ่งหนีดิ
มึงวิ่งหนีเลยแล้วเดี๋ยวกูรอรับ
ไปหนึ่ง
ให้ตำรวจมันวิ่งอ่ะแล้วก็หนี โอ้ยเฮีย airdrop พวกควย frame ร่วงไอ้สัตว์ แบบไม่โหลดอ่ะ
มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงอะนะคุณตำรวจ
แต่กูรอดักจับจุด10ดีกว่า
แต่วันนี้ไม่จะได้อะไรวะพี่ไม่ได้เลยนะ
ฮะ โอ้ยเฮีย airdrop กูว่ามาเฟรม
รู้ดีจังวะตำรวจอะ
มันเห็นมึงตอนเข้าว่าไอ้ควาย
สอง นานหน่อยนะคุณตำรวจ
มันเข้ามาเลยนะ
มันเข้ามาหากูมาถามมีอะไรช่วยไหมครับ <laughs> กูยังชอบเลย
แล้วมันยืนรอไหม
เออมันรอกู สาม สองทีครับคุณตำรวจ
ไอ้เหี้ยถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปโพสเลยเหรอ
เออ
อะไรยังไงเลย เกินไปคุณตำรวจ
เฮ้ยพี่บ้านผมไม่มีคนมาใช่ป่ะพี่ไปก่อนเลยผมรอในบ้าน
ไปกูจะรอดไว้โมให้รอดนะเพื่อน
เออพี่ไปก่อนเลยผมรอ
ไอ้เหี้ยอาวันไอ้เหี้ย ยังไงก็ไม่รอด
ไม่ไม่ไม่พี่ขึ้นรถปุ๊บพี่ขับไปเลยที่ไหนก็ได้แล้วพี่ก็ไปทิ้งรถไว้พี่ก็วิ่งหนี
ตำรวจมาแล้ว
แล้วมึงอยากรู้มันจะรอดเหรอไอ้เหี้ยมาแต่งคันอาวันคันนึงอ่ะไอ้น้อง
พี่ออกไปยัง
เอาไงเอา อีกสองที มันถ่ายอีกแล้ว
บอกสิอย่าถ่ายผมอาย บอกดิ
อย่าตำรวจอย่าถ่ายเลยครับคุณตำรวจผมอายเขา
สู้ๆนะครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
โอ้โหตายแล้ว มาเป็นผีนะ
อันนี้งัดนานยังครับเนี่ย
เมื่อกี้ครับสักพักนะ
อ๋อมันงัดยากไหมผมไม่เคยงัดที
ก็ใช้เวลาอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ น่าจะยากอยู่แหละ
บิคอนคำวะ
ตำรวจย่องนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ้านตื่น
โอ้ไม่ตื่นแล้วครับรุ่นนี้ สบายมากครับหลับยาวแล้ว
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าข้างนอกเลยครับเนี่ย
ไอ Berlin มึงปล่อยให้แม่งรวบไปเลยดีกว่าลองพิงในตัวมีการ
บางบ้านมันก็มีทั้งหมาทั้งเจ้าของบ้านเลยเหรอ
เพื่อจะให้ไอ้ทอยรอดถูกไหมดีกว่ามึงโดน
มันรอจับพี่อยู่
ดีกว่ามึงโดนคู่มึงวิ่งเลย
คือตอนเนี้ยพี่ออกไปปุ๊บพี่วิ่งเลยพี่วิ่งไปไหนก็ได้พี่วิ่ง
เออ
เออวิ่งไปไหนก็ได้
เลยแต่ตอนเนี้ยผมงัดเสร็จแล้วผมเพราะในบ้านผมไม่น่ามีคนหรอกเพราะตอนเนี้ยผมแอบอยู่ในบ้าน
พี่เหลืออีกทีหนึ่ง
เออ และมึงวิ่งไปเลยมึงเกมดีกว่ามึงให้ไอ้ทอยเกมอีกคนถูกไหม
ตอนนี้ lockpick
ดีกว่าเกม
อยู่ในตัวผมเยอะอยู่นะ
ไอ้ทอยก็มาแอบในบ้านมันก่อนเดี๋ยวพี่ไอ้นี่เอง
ใช่ใช่ผมอยู่ในบ้านผมอยู่ในบ้าน
เออ
อ่า
มึงวิ่งไปให้แม่งจับเลย
เฮ้ยไม่ต้องวิ่งให้มันจับพี่วิ่งหนีเลยวิ่งหนี
จับเหี้ยอะไรไม่เอามันก็หนีดิ
วิ่งหนีอะ
เลย เออวิ่งหนีเนี่ยวิ่งแอบแถวในบ้านอ่ะออกปุ๊บพี่ก็เข้าบ้านนู้นบ้านเนี้ยวิ่งไปเลย แล้วพอหลุดแล้วอะค่อยให้พี่โมไปรับ
ซุ่มพุ่มซุ่มเฮียอะไรก็ได้
ประเด็นคืออีโมดแม่งใช้ไม่ได้
เออ
นั่งไงเพื่อนนั่งยองไง
ว่ากูไม่รอด ไอโมพาหนีไปเพื่อน
หนีเฮียมึงจะให้โดนจับสองคนทำเฮียอะไรมึงบ้าเปล่า
อ๋อ
ไอ้เฮียมึงคนหรือมึงควายวะ
อีกทีนึง
อ่ะ อ่ะ
พี่เบอร์พี่เบอร์
ไอ้ทอย
พี่เบอร์อยู่บ้านไหนอะบ้านข้างผมเหรอ
บ้าเออข้างนั้นนะ
เออ มึง
แสดงว่าเคสมันใกล้กันดิมันเลยเลือกบ้านหนึ่งใช่ปะ
อืม
เออ
หรือมันไม่รู้วะ
เสือก เลือกถูกด้วย
แล้วมึงคิดดูมันจะให้กูพาหนีมึงจะให้โดนจับสองทำไมอ่ะ
เออได้เดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูวิ่ง
มันหนีไม่รอดซีวิกอะหนีไม่รอด
เออ
เดี๋ยวกูวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
ซีวิกมันหนีไม่รอดวิ่งเลย
เฮ้ยวิ่งดิครับ
ไปครับไปไป
Usually I'm a pacifist, but for you,
มันวิ่งตาม อ่ะ
I'll make an exception.
ตามดิ
ไปยัง
นั่นแหละวิ่งเลยพี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปให้ไกลที่สุดอะ
วิ่งแล้ว
วิ่งแบบวิ่งไปแล้วแอบตามซอกบ้านอะแอบไปเลย
เอารถมาป่ะครับเนี่ย
ไม่มีครับวิ่งดิครับ
คุณเอารถมาเปล่า
<laughs> ลงสไลด์เลยสไลด์ไปเลย
แต่ว่ากูอยากเห็นอะ
โหเฮียมึงดักกู
อยู่ซอยไหนวะ
เขาวิ่ง
เฮีย
ไม่ได้เอารถมาเหรอ
ไม่ได้เอามาครับไม่ได้เอามา
จับนะครับงั้นน่ะ
โดนแล้วเหรอ
โอ้ย
มันบ้าเว้ยเฮียมันจะให้โดนจับสองคนมึงบ้าเปล่าแต่ที่คนใดคนหนึ่งโดน ถูกไหม
เฮ้ยมันสปาวคิวกูละ
ซอย
20โลนจับไปแล้ว
จับกูละไม่ทันละ อ้าว
ไปคนตัวนะครับ โอ้งัดมาตั้งนาน <laughs> จบเลย
นั่นน่ะสิรถไม่มี
นั่นน่ะเด ทำไมเอารถมาครับ
คนเลยครับ
น่าเสียดายจัง
ไม่พอดีผมให้คุณ